ครับวันนี้เราก็มา ทานมื้อค่ำกันนะวันนี้ผมได้ขาหมูมานะครับนี่ฮะ ไม่ได้หลังจากที่ผมไม่ได้ทานนานมากเลยนะ เสียงข้างๆอาจจะดังนิดนึงนะ ดูดิอืม อืม ดูดิครับ น่าทานมาก ดู น่าทานมากดูสิครับ สุดๆเลยครับ ตามด้วยไข่ โอ้เข้าไป ดู น่าทานมาก ฟังเสียงเอาแล้วกันนะวันนี้ไม่สะดวกหน้านะ